โอ้ยเจอมันที่หลัง
อ๋อ
นวรัตน์มาตอนปีอะไร
นวรัตน์มาตอนหนึ่ง ก็เรื่องเนี้ยนะ แผ่นดินของเราอ่ะ
แผ่นดินของเราคู่กับสมบัติ
เรื่องคู่กับเรา เรื่องเราคู่กับเราเรื่องไอ้สากเหล็ก
อืม
ไอ้สากเหล็ก
นักเลงสามสลึงด้วย
นักเลงสามตะลึง
แล้ว การได้การสูญเสียคุณสรพงษ์ไปนี่ตัวคุณกรุงศรีวิไลรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่เมื่อวานก็รู้อยู่แล้วว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมัน ก็ ต้องเป็นไปตาม นี้
ครับ
ผมวันหนึ่งผมก็ต้องเป็นแบบเขา
ครับ
แต่ว่าเขาก็ไปเร็วเกินไปหน่อย
อืม
ครับผม เขาเป็นคนดีครับแล้วก็
เสียดาย
ทำให้ความสุขให้กับประชาชนทั้งประเทศมาหลายสิบปี
อืม ถ้าบอกกับคุณสรพงษ์ได้จะอยากฝากได้กล่าวบอกกล่าวอะไรถึงเขาไหมครับ
ก็บอกว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็ขอให้ เรา พบไหนก็แล้วแต่ข้างหน้าให้ได้เป็นเพื่อน ให้เป็น เพื่อนกันมีพระเอกมีผู้ร้ายมีปรีชา มีอย่างเงี้ยตลอด ต่อไปข้างหน้า
ครับ
เรา จริงๆแล้วไปตายไปพบเจอกันพบหน้าพบภูมิหน้าครับ